งานแต่งงานผมอะเดินเข้างานกับสิงโตไอ้ที่รักผมจริงอะต้องกล้ามางานเนี้ยเดี๋ยวเลี้ยงช้างด้วยตัวนึง
ครับ
เราเอาสิงโตก่อนเอาเป็นอย่างๆไปไม่ไหวไม่ไหวเลี้ยงไม่ไหวแล้วคนเดียวไม่ไหว
เหลือเยอะแยะครับ
เรา พี่น้องกันพี่75 ไร่
ที่คุณเอาเพื่อนเอาพ้องเหรอ
เป็นคนเอาพวกเอาพ้องเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาปั๊มเป็นปั๊มสนามไหนพี่แต่เดี๋ยวนี้ปั๊ม ที่ไหนดีพี่ สวัสดีครับ FC ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel Nickynachat โยตอนนี้นะครับอยู่ที่เซาท์แอฟริกานะครับนี่ดูบรรยากาศเซาท์แอฟริกานะครับอาจารย์อาบูดบูจโบอาบูดบี
เปิดบนฝั่งก็ได้ มึงจะมาเปิดหาพ่อมึงมาเปิดฝั่งทะเล
อ้าวโกบอยวันนี้นะครับ
อะ แล้วมึงรู้ไหมความลึกของเขาเท่าไหร่40 เมตรนะ
ลึกมากใช่
คือระดับคนเราดำน้ำนี่นะ30 เมตรก็ขี้แตกแล้วนะ
มา
40 เมตรแล้วมึงไปนะมึงไม่เห็นศพเลยนะเว้ย
มีชูชีพครับผมเพื่อความปลอดภัยครับนี่ไม่วันนี้ครับทำตามความฝันนะครับ FC นะครับผมจะพาโกบอยนะครับมาซื้อที่เลี้ยงสิงโต
ตกลงมันขายแล้วเหรอ
อะไรนะ
ไอ้บัมมันขายแล้วเหรอ
พี่ยังไม่ขายแต่ผมพาโกมาเผื่อจะได้ฟรีไง
เออ อ๋อ
จะได้พาโกมาเผื่อจะได้เช่า
อ๋อ อ๋อ
หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ FC คือผมมาเคยพูดแล้วว่าถ้าเกิดผมโสดอะความฝันอีกหนึ่งอย่างที่ผมต้องไปทำก็คือเลี้ยงสิงโต
ไม่โสดมึงก็ทำได้เรื่องสิงโตอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ตอนไม่โสดอะคือเคยคุยแล้วแต่เขาบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่า
ว่า เวลายังไม่ได้
เวลายังไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันก่อนถ้าจะเลี้ยงมันก็คือต้องเลี้ยงตอนอายุเยอะ 40-50
ทำไมจะได้แดกง่ายๆเหรอเรื่องเดียว
40-50 ไม่คือตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันก่อนไงทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้อยู่คนเดียว
แต่คอมึงโดนคอดำแล้วนะคอดำแล้วนะ
ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งที่โอ้ขึ้นฝั่งเลยเร็ว
คอดำแล้วนะคอดำแล้วนะคอดำแล้วกูบอกแล้ว
โอ้ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งเร็วดูที่ไม่ใช่ไม่แล้วพอตอนนี้อยู่คนเดียวอะผมเคยพูดไปแล้วก็บอยว่าผมอะอยากเป็นยูทูบเบอร์กับสิงโตแล้วตอนนี้ผมมาไปเช็คหมดแล้วก็คือสิงโตสามารถเลี้ยงได้
เลี้ยงได้ที่ไหน
ถ้าเป็นสิงโตเผือกสิงโตขาวเลี้ยงได้แต่ว่าต้องไปขึ้นจดทะเบียนมีที่ดินเลี้ยงได้โก
ไอ้เชี่ยมึงแล้ววะ อ๋อหมายถึงว่าเราสามารถซื้อสิงโตมาได้
ได้เลี้ยงได้เลยเลี้ยงได้เลย
มาเลี้ยงได้ แต่ไม่ควรจะเลี้ยงตามบ้านที่แบบเป็นคอนโดหรือเป็นบ้าน
ไม่ได้ ถ้าเป็น
เดี่ยวไม่ได้
บ้านจัดสรรไม่ได้มันต้องเป็นบ้านที่มีบริเวณ
ไม่ได้ มีพื้นที่ให้เขา
มีพื้นที่ให้เขาไม่รบกวนคนอื่นก็เลยพาโกบอยเนี่ยมาดูที่ที่นี่เซาท์แอฟริกาทั้งหมด180 ไร่ของรุ่นน้องผมเอง
180 ไร่
180 ไร่ครับ
ไอ้ที่เนี่ยมันเหมือนกับเราเคยมาทิ้งแล้วนะ
เคยมาแล้ว <laughs> มาถ่าย YouTube มาแล้วมาแล้วขึ้นฝั่งแล้วมาถึงแล้วน้องรับหน่อยบัมรับหน่อยน้องมาโอเค
อ่ะลงไปก่อน
นี่เจ้าของที่นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
บัม
แต่เดี๋ยวขึ้นมาคุยข้างบน
SWT Land Camp
ใช่ครับพี่
เห็นบอกว่ายอดถล่มทลายมากจากครั้งที่แล้วที่เรามาถ่ายคนจองแบบ
เขาจัดคอนเสิร์ตแล้วนะที่เนี่ย
ข้ามปี
เขาจัดคอนเสิร์ตมาแล้วนี่เขาจัดคอนเสิร์ตแล้วเขาน่ารักมาก
ใครจัดเดือด
เขานี่เขาเห็นเราเป็นพรีเซนเตอร์ช้างเขาใช้ช้างเลยนะ
ผมเปลี่ยนเลยจากช้างเป็นยังเอ้ยจากอย่างอื่นเป็น
เหรอ
ยังเป็น
ช้าง
จากอื่นเป็น
ช้างนี่
ใช่
ช้าง
เป็นช้างมา
ใช่ใช่
อ๋อดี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 แล้วถามว่าคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วใครมา
เขาเจ้าพี่โอ๊ตปราโมทมา
พี่โอ๊ตกับซันนี่
โอ๊ตกับซานิ
แก้ข่าวได้ป่ะ
ได้ยังไง
ไอ้นั่นไม่ใช่คอนเสิร์ตไอ้นั่นเป็นงานแต่งเมียมันกับเมีย
อะไร สองรอบครับ
ไม่คอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตไปแล้วครับมีคอนเสิร์ตไปแล้ว
เศรษฐี นี่เศรษฐีสองรอบก็บอย
เหรอ
จริงๆคือถ้าต้องบอกว่าที่นี่เรารับจัดงานทุกประเภทเลยคือใครอยากมาจัดมีโปรเจกต์อะไรมาคุยกัน
นี่
เหรอ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างสมมติว่าถ้าจ่ายเงินไปแล้ว
มีอะไรบ้าง มีที่ให้ครับ มีไฟฟ้าประมาณนี้ครับ
ครับ
ที่เหลือจากการตัวเอง
วันนี้เขามีที่ทั้งหมด180 ไร่อะ
เอามึงอยากทำอะไรก็ทำไป
180 ไร่อะว่าจะมาซื้อที่เขาอะเลี้ยงสิงโตอะโกบอย
อย่าใช้คำว่าเรียกว่าซื้อเลยเขาเรียกว่า
แต่เขาบอกว่าขออย่างเดียวอะมาที่เขาอะลุงสนที่จะพูดถึงเขาบอก
นี่ครับมึงก็จั่วหัวเหลือเกิน
ใครอยากขยี้สิ
ไอ้
มาขึ้นมา
ขยันขยี้เหลือเกิน
โก
ไม่
แม่ง
ขึ้นมาเร็ว
แล้วเดี๋ยวทัวร์ลงช่องตัวเองด้วยนะ
ลงไหมครั้งที่แล้วลงไหมครั้งที่แล้วลงไหม
ลงไม่เป็นไรเราได้ยอดผมเน้นยอดวิวมาเลยทัวร์ลงไม่เป็นไรครับเน้นยอดวิวครับขึ้นมาครับที่ทั้งหมด180 ไร่เดี๋ยววันนี้เราจะน้องปกติที่อื่นใช้โดรนแต่วันนี้เราจะใช้นกอินทรีแล้วเอากล้อง GoPro เกาะตีนกอินทรีหน่อยแล้วก็บินบินหน่อยบินหน่อย
โน เดี๋ยววันนี้คุณเรียกว่าเขาเรียกว่าซื้อ
ซื้อที่
อย่าใช้คำว่าซื้อเลยสำหรับนายน้อยคนเขาเรียกว่าช้อนซื้อ
180 ไร่ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
180 ไร่ 180 ไร่ตีเป็นเงินก็น่าจะพันล้าน
ตีเป็นเงินเท่าไหร่ยังไง
เยอะไปป่ะพี่
เดี๋ยวนะ
ขอสัก 2,000 ได้ไหม
ก่อนจะพัน
ไม่หมายถึงตำลึงอะพันล้านแล้วตอนนี้ อาจจะเป็นฝันเนี่ยเป็นฝันเพ้อๆฝันลมๆแรงๆของผมอะแต่ผมอะก็พูดจริงนะว่าผมอยากเลี้ยงสิงโต
ครับ
แล้วก็เลยไปเช็คที่แล้วตามกรุงเทพกรีฑาบอกตามตรงว่าขาย26 ล้านก็ไม่มีตังค์ไปเช็คมาแล้ว
โอเค
ที่กรุงเทพกรีฑาให้โต้งไปเช็คมาแล้ว26 ล้านไม่มีตังค์น้องขอดู
แล้วทำไม
ที่หน่อยดีกว่า
สิงโตนี่มันเลี้ยงที่บ้านไม่ได้พี่อ่ะ
มันเลี้ยงได้แต่ว่ามันต้องเป็นบ้านที่มีบริเวณ
บ้านที่มีบริเวณ
คือมันจะเลี้ยงได้สักระยะหนึ่งตอนที่น้องกำลังเด็ก
บ้าน 5 เดือนถึง5 เดือน
แล้วโตอ่ะ
แต่พอถ้าเกิดโตแล้วไม่ไหวแล้ว
พอโตขึ้นก็จะต้องเอามาไว้ที่เนี่ย
อ๋อนี่คือที่เนี่ยผมเป็นลานกางเต็นท์นะคือพี่กะว่าแบบกางเต็นท์อยู่ตื่นเช้ามาเจอสิงโตพี่หน้าเต็นท์เนี่ย
ต่อไปเอางี้ดีกว่าประเทศไทยยังไม่มีเต็นท์ feel แอฟริกาที่เซาท์แอฟริกาโกบอยผมไปเช็คมามันมีที่เที่ยวที่แบบธรรมชาติอะคือเป็นแสนนะแต่คือเราเข้าได้แค่เต็นท์ห้ามออกจากเต็นท์คือถ้าเกิดผมจะไปหาโกบอยห้ามเดินไปเองต้องโทรตามเจ้าหน้าที่มารับ
เดี๋ยวนะสิงโตมันก็ทลายเต็นท์ได้หรือเปล่า
เพราะว่ามันเขาไม่ชัวร์เพราะเขาจะปล่อยสิงโตเดิน
อ๋อ
ปล่อยสิงโตเดิน
โอ้นี่ความรู้ใหม่
นี่ก็เลยนี่แหละผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำธุรกิจที่มัน win-win เขามีเต็นท์อยู่แล้วมีคนอยู่แล้วแต่ยังไม่มีสิงโตผมก็เลยจะมาเอาที่เขาเนี่ยเลี้ยงสิงโตที่นี่
แม่จริงๆไม่รู้นะถ้าเทปนี้ว่ารู้ว่าเอาสิงโตมาลองจำลองดูนะคุณจะเช่าสิงโตวันก่อนเทปนั้นอ่ะแล้วปล่อยลองเดินดูก่อน
มีครับคนนี้มีลูกสิงโตครับ
อ๋อเหรอ
ผมเอาด้วยครับ
ผมเห็นแวบๆเห็นพี่อุ้มอยู่
เมื่อกี้เยี่ยวมาแล้วไปเยี่ยวมาแล้วลูกสิงโต
อันนั้นลูกสาวมึงไงล่ะไอ้เหี้ยเขาไม่ได้เรียกสิงโต
แต่เหมือนอยู่
ลูกมันไม่อย่าว่าแต่อุ้มเลยเดินยังเดินไม่ได้กลัวเห็บแม่งเกาะ
เฮ้ยพี่เห็นตรงนี้ป่ะเดี๋ยวให้โกบอยอุ้มลูกพี่แล้วก็ชู
ฮามาหินยา
ถ่ายขึ้นไปเห็นท้องฟ้าเลย
อันบีมาดาบาฮู
เห็นไหม
วันแต่งงานผมจะเอาสิงโตใส่ชุดเพื่อนนี่ด้วยเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวด้วย
แล้วใครจูง
ผมจูงเอง
อย่าบอกนะคุ
แล้วแต่งที่นี่ด้วยรอบนึง
ณจะมาแต่งที่นี่
แต่งที่นี่รอบนึงครับเพราะว่าสิงโตไปงานแต่งงานด้วยครับ
มึงใช้คำว่าแต่งที่นี่รอบหนึ่ง
รอบนึงครับ
งานนี้มึงเตรียมซองไว้แต่ 3-4 รอบ <laughs> คือมันต้องคุ้มอ่ะ
มันต้องมีหลายรอบครับไม่ใช่ ไม่โกผมคิดมาแล้วว่างานแต่งงานผมอะจะมีไนล่าใช่ไหม
ครับ
เดินเข้างานกับสิงโตอะเดินเข้างานก็คือลูกผมอะ
แล้วเขาเป็นเพื่อนกันนะ
เป็นเพื่อนกัน
ไม่แดกกันนะ
แล้วก็คนในงานไอ้ที่รักผมจริงอะต้องกล้ามางานเนี้ยเจ้าสาวอะต้องไม่รังเกียจสิงโตต้องจูงไปด้วยกันนะเอ้ย
ดีดีดี
ใช่ใช่แล้วไม่ต้องห่วงทุกคนถ้าผมเลี้ยงสิงโตเมื่อไหร่นะครับทุกคนจะมีส่วนในการเลี้ยงทั้งหมดเพราะว่าผมจะแนะนำให้ลูกผมได้รู้จักกับนี่พ่อผมนะมึงอย่ากาดนี่เป็นพี่ที่ให้ที่ดินนะมึงอย่ากาดโต้งคลองเตยคือคนให้ดมมึงนะ
เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เข้ามาในทางนะครับเขาเห็นคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้วก็บอกพี่โต้งว่าไงนะพี่โต้งเนี่ยเดี๋ยวพี่โต้งจะเป็นเนี่ยเปลี่ยนจากวัวเป็นควายจากวัวควายเป็นสิงโต
มึงอย่ากาด สิงโตเฝ้าสิงโตไปน้องขอดูที่หน่อย
โอเคได้ครับ
ที่ทั้งหมด180ไร่ไป
180 ไร่นี่คือรวมพื้นที่น้ำแล้วนะ ไอ้น้ำเนี่ย
เฉพาะน้ำเป็นกี่ไร่
101
โอ้โหเฉพาะน้ำ100 ไร่แล้วเหรอ
ใช่ครับ นี่พี่นิกดูน้ำเปล่าผม
ไทยรอยัล
นี่ถั่วดำถั่วดำ
ก่อน
โอ้โหนี่น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างอันนี้เขาเปลี่ยนเพื่อเราจริงๆฮะบัม
นี่ถั่วดำ ถั่วดำปะวะ
ใช่ของจริง
เห็นไหมล่ะโอ้บอย
ครับ
ดูดิน้ำอ่ะเขาเปลี่ยนเพื่อเราจริงๆ
ผู้บริหารช้างครับท่านเห็นไหมครับนี่พรีเซนเตอร์เรานะฮะแล้วก็ทำให้ FC เนี่ยคือเปลี่ยน
คือผมอะแม่ตอนนี้รักเลยคือผมคิดว่าช้างเนี่ยคือผมเป็นเจ้าของเลยอะ ตอนนี้นะความคิดผมนะคือผมรักแบรนด์เนี้ยผมมั่นใจว่าไม่มี brand ambassador คนไหนที่จะรักน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเท่าผมอีกแล้ว
ใช่แม้แต่เสื้อกอล์ฟถุงกอล์ฟยังปักให้เลย
ผม เป็นช้างเลยอะเป็นช้างเลยอะ
เป็นช้างเลย ตอนนี้บอกว่ากำลังศึกษาโกบอยอยู่นะปอกหมอนอะที่หนุนหัวใช้ปักโลโก้ช้างแล้ว
ช้างด้วยแล้วนี่ด้วยเดี๋ยวจะเลี้ยงช้างด้วยตัวนึง
เราเอาสิงโตก่อนเอาไปอย่างๆไปไม่ไหวไม่ไหวเลี้ยงไม่ไหวแล้วคนเดียวไม่ไหวค่อยๆใจเย็นๆ
นี่เห็นไหมแล้วงานคอนเสิร์ตที่นี่ใช้ช้างหมดใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
ใช้ช้างเสิร์ฟเหรอ
ใช่ครับก็คือคนขี่มาเลย
มึงจะไหวเลย
ใช้งวงลงมา
หมายถึงใช้เบียร์ช้าง
อ๋ออุ้ยน่ากินอ่ะไอ้นี่คือมันทอด
นี่โห ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกมันอะไรอะพูดไปเรื่อยเลย
เฮ้ยอร่อย
ไส้กรอกอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมครับที่อื่นอาจจะเป็นแบบไส้กรอกแบบเนื้อผสมแป้งนะ
แล้วที่เนี่ย
ที่นี่เป็นไง
แป้งล้วน
นี่
เจียบไหมมุกล็อก
ไม่มุกแป้งล้วนจริงๆ
ปูเองตบเองอะ
<laughs>
ผมแดกแล้ว
กูก็รู้สึกว่ามัน
แป้งจริงๆไม่มีหมูไม่มีอะไรเลย
กูก็รู้สึกว่ามีแป้ง กูก็มั่นใจว่าแป้งนะไม่มีหมูอะเอาจริง
ครับ
ไหนน้องไหนขอดูที่หน่อยเพราะตอนนี้
ไปดู
ไปครับไป
น้อง180ไร่น้องใช้ประมาณกี่ไร่บัม
ตอนนี้ที่ใช้อยู่จริงๆเนี่ยก็มีโซนนี้ประมาณ4ไร่ที่เป็นที่จอดรถแล้วก็ห้องพักลานกางเต็นท์แล้วก็มีฝั่งนู้นที่คุณพ่อเขายังใช้เป็นอู่รถเป็นธุรกิจหลักของผมก็คือทำรับถมที่นครปฐมอะไรเงี้ยก็ยังมีอู่รถมีอะไรอยู่
อ่า
ก็ที่ทั้งหมด180 เฉพาะน้ำมันเดียว80
อืม
100
100ก็เหลือ80 น้องใช้ไป4ไร่ก็เหลือประมาณ76 แล้ว
เหลือ 80 เหลือเยอะแยะครับ
ก็เราพี่น้องกันพี่75ไร่ไป
พี่เอาไปทำอะไร
มึงให้เขา5 ไร่เองอะ มึงให้เขาไหร่25 ไร่เอง ไอ้เหี้ย
แล้วแต่พี่เลย แล้วแต่พี่เลย
อ่ะโอเคไหนขอดูหน่อยพี่น้อง
งั้นไปดู
ได้ครับ
ไม่โกงแล้วก็ผมนี่เลยบัมพี่คิดแบบว่าอยากขุดบ่อให้มันเลยขุดบ่อปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยให้มัน
มันต้องทำกรงนะเลี้ยงสิงโตใช่ไหม
ทำกรงด้วยต้องกรงแอร์ด้วย
กรงแอร์ด้วย
กรงแอร์ขุด
มาอย่าใช้คำว่ากรงแอร์เขาเรียกบ้านเขาเนี่ยทำบ้านให้เขาหน่อย
เหรอ อยากทำให้ บ้านเลยแล้วก็น้องก็เป็นจุดขายเลยว่าคาเฟ่แต่ถ่ายรูปกับสิงโตได้
แล้วเดี๋ยวโกบอยก็หากวางมาเลี้ยงมีกวาง
สิงโตได้มาดู โชว์แดกโชว์แดก
มีกองกวางมี เฮ้ยไม่แจกดิวางตัว 4-5 หมื่นบ้าเปล่า
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็เลี้ยงพวกเลือกสายพันธุ์ไก่นี่โกบอยจะเลี้ยงหมดเลยไก่พม่าไก่ไก่เลี้ยงหมดเลย
อ่า ไก่จ๋า
ไอ้กวางก็ได้ไก่เลี้ยงทำไม
กูก็อยากโชว์ไงโชว์พันธุ์ไก่คือ
นี่นี่นี่
เอาให้
เราไม่มีลูกค้าเลยใช่ไหม
ห่างๆอ่ะห่างๆจากเต็นท์เขาก่อนนะเพราะว่าผมไปทำเป็นที่ถ่าย YouTube เป็นยูทูบเบอร์กับสิงโตแล้วก็ทำแบบทำกิจกรรมด้วยกันแบบทำอาหาร
เอ้ย แต่ตรงเนี้ยก็ยังที่ผมอยู่
แล้วกับไอ้ตรงนู้นไอ้ที่มีต้นไม้เหมือนแอฟริกา
ไปดูสิ
ไป
ที่โล่งใช่ไหม
ดูนะครับ นี่ feel เหมือนแอฟริกาตรงนี้ เป็นริมน้ำมาเท่เนาะ
ไอ้ตรงเวิร์กนูนใช่ป่ะพี่
ใช่ไหมริมน้ำมาเท่
นี่แล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกพี่ว่าเพิ่งซื้อใหม่
อันนี้ก็ที่ดินของน้องป่ะ
ใช่ตรงนี้ก็ใช่หมดเลยเนี่ยที่ทำเรียบเนี่ยพี่
หมดนี่เลยนี่นะครับบ้านเขานะครับนี่
แต่เดี๋ยวนี้ก็พอคุณพ่อก็เริ่มจะแบบปล่อยวางใดๆอะไรเงี้ยก็ไปซื้อบ้านแบบถ้าสร้างบ้านใหญ่ๆอะไรอย่างนี้แหละอยู่ถาวรแหละ
แต่เราก็แยกไปอยู่กับแฟนเนี่ยเนาะกับภรรยาเนาะ
ใช่ครับ จริงๆผมไม่อยากออกเลยพี่อันนี้คือ
แต่พ่อแม่ไล่เหรอ
เพราะแม่ไล่ครับ
จริงป่ะ
แม่บอกว่าให้ไปโตเอง
เหรอ
<laughs> ให้ไปดูแลตัวเอง
ไปฝึกช่วยตัวเองซะ
<laughs> อันนั้นประจำครับตอนแรกผมนึกว่าลูกพี่เนี่ยพูดเล่นนะ
<laughs> พูดจริง
<laughs> ผมแบบนึกว่าพูดเล่นก็
พูดจริงพูดจริง
ผมก็ตกปรับรับคำไปไงผมก็นึกว่าพูดเล่น
อะไร พูดจริงน้องพูดจริง
แต่พอพูดจริงผมก็ไหนๆเป็นคนพูดแล้วก็แล้วแต่พี่เลยคือผมมันไม่ได้หวังอะไรคือแต่ผมมีข้อแม้อย่างเดียวคือผมไม่เอาไม่มีหน้าที่เลี้ยงสิงโตหมายถึงไม่เอาซากไก่ไปโยนให้อะไรเงี้ยไม่เอานะผมกลัวนะ
แบบว่าเอาบัมพี่ไปทำงานต่างจังหวัดว่ะน้องฝาก
ฝากเลี้ยงหน่อย
ให้ไก่หน่อยดิ
โอ้ยกลับมาผมแขนเหลือข้างเดียวอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เอาแล้วพี่ต้องมีแบบคนดูแลผมนะ
ไม่ตอนนี้ไม่ก็คือเห็นที่แล้วแต่ว่าแค่ภาพเดี๋ยวไปพี่ขอไปเสนอนี่ก่อนไปร่างภาพก่อนผมมาอยากทำแบบบ่อเล็กๆให้มันเล่นน้ำเพราะว่าไม่อยากให้มันลงไปโดดน้ำบ่อเดียวกับคนไง อันนั้นไม่เอาอะ
เดี๋ยวสัตว์มันจะไปขึ้นฝั่งนู้นไอ้
ใช่ไหม
ครับนี่ตอนแรกกับผมมีโปรเจกต์
ใช่ป่ะ เอาไปลง
โปรเจกต์คือ
จัดคอนเสิร์ตอะ ที่ผมไปถามพี่อะพี่กล้ารับงานร้องเพลงเปล่าอะ
ไม่
นี่พี่ขึ้นเลยที่เนี่ย
พี่ร้องให้ได้แต่ว่าไม่รับตังค์แต่มาร้องหนุกๆกินเหล้าอะได้หรือน้องก็ไปพวกฮิปฮอปมาดิพี่ซี
อ๋อ ฮิปฮอปละพี่ฮอต
พี่ย้อนได้งานได้แต่ว่าต้องมีคนอื่นด้วยนะ
ฮิปฮอปกับลานกางเต็นท์นี่เข้าไหม
ไม่ค่อยว่ะพี่ว่าไม่ต้องชิวๆหน่อย
ไม่ค่อยนะ
เว้ยมึงเอาฮิปฮอปมาทางนี้มันไม่เข้าหรอก
เอา อันที่แบบว่า
มึงต้องเอาจรัญมโนเพชรมา
คนที่แบบ หญิงน่ารักน่ารักมา
มึงเอาไพฑูรย์
สักสามเบอร์
แล้วน้อง ชวนแม่โกบอยบอกให้ไอ้บัมมาชวนอินฟลูเอนเซอร์เด็กน่ารักมาทำคอนเทนต์มานอนฟรี
โอ้ย
พี่ติดต่อดิผมให้ฟรีได้ตลอดเลย
แม่บอกอีกแล้วอีกแล้วตัวเองไปตีกอล์ฟก็ใช่ย่อยแม่ ตัวเองไปตีกอล์ฟก็ใช่ย่อยพอแล้วพูดนิดนึงอีกแล้วอีกแล้ว
แล้วก็จะเอา
หรือคุณจะให้
เหยื่อไหมละ
no no แบบโต้งอะ
โนโนแบบอะไร
โต้งอะ no no อะ
โนโนคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยดิไม่รู้เรื่องเลยตกข่าว
ไปจีบหญิงเกาหล
จริงอ๋อคุณพาไปเกาหลีมา
ี เมืองไทย
แล้วยังไงต่อ
เมืองไทยแล้วก็เกาหลีมันสวยสองคนผมก็เลยบอก
แล้วแบ่งคุณคนนึง
แบ่งแต่ว่าผมไม่ออกตัวเองผมก็เลยบอกพี่โต้งไม่มีอะไรเลยเดินไปหาเกาหลี
ว่า แล้วก็บอกว่าโนโน
คำ
คำ
เชื่อไหมผมพูดแค่สอนพี่โต้งแค่เนี้ยพี่โต้งผมรอในรถนะพี่ไปแค่เนี้ยคำ
คำ
2 นาทีเกาหลีก็คือรถสองคนนะโต้งพามาได้อะโต้งพามาได้สองคนอะ
โอ้ย แล้วแบ่งคนละคน
แบ่งไปทีนี้ก็บอกว่าพี่โต้งไหนพี่ลองจีบลองอะไรดิสักพักผมก็ดูเอ้ยโต้งนั่งอยู่กับเกาหลีเว้ยพี่โต้งทำอะไรมั่งผมพยายามกอดพยายามหอมอะไรแล้วครับ
แล้วเขาว่า
เขาบอก no no
เขาไม่ได้คำด้วย ขอเป็นกลางวันกลางวันเถอะแล้วค่ำไม่เอาแล้ว
No no อย่าอำผมนะครับพี่ตูนดูอย่าอำผมนะครับ
อ๋อเหรอ
ต้องบอกอย่าอำผมนะครับ
แล้วเจ้าของช่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้มันภาพลบอะมันตัดออกหมดแล้ว
ตัดหมดคนอื่นมีหมด
แต่ภาพคนที่ว่าคนอื่นอะหมดอะไร
<laughs>
บางคนก็บอกโอ้ยดูอย่างนิกกี้ดิโอ้ยกลายไปตอนนี้บาปไปตกที่โต้งแล้ว ค่ำ
แล้วก็ไม่น้องที่น้องว่าอยากให้ถ้าพี่จะเลี้ยงสิงโตได้มีตรงนู้น
ตรงนู้นที่พี่สนใจใช่ไหมแล้วก็ตรง
ตรงนู้น ตรงนี้
นั้นหรือว่าลานข้างหลังนี่จริงๆก็ได้
ตรงนี้เหรอ
ไม่
ไม่เลยห้องพักไปนิดนึงอะไรเงี้ย
กู บอยอยากรู้ว่าสิ่งที่นิกกี้ต้องการคืออะไรบ้างอย่างแรก
อ๋อห้องพัก ที่ผมต้องการเลยก็คือหนึ่งเลยคือมีที่ประมาณสักน้องให้ที่พี่ได้สักกี่เท่าไหร่ดี
2 ตารางวาปลูกศาลพระภูมิ
นอน 2 ตารางวานะไม่ใช่อะไรนะ ผมมีอารมณ์ผมโผล่นะบางทีอะ
โอ้ยเลยขนาดนั้นไอ้มึงเลย2
เลย
ตารางวาแล้วเหรอ
โทษ
ของกู2 ตารางฟุต2 ตารางนิ้วยังไม่ได้เลย
บัตรประชาชนพี่สัญชาติไหนเนี่ย ต้องลูกครึ่งเลย
เขานี่คือญาติคือเครือญาติครับโจอี้กาน่าเลย
อ๋อคองโก อ๋อเหรอกาน่าเลย
คองโก้คองโก้คองโก้น้องว่าจะพี่จะได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดจะเลี้ยงสิงโตไม่พี่อยากทำนี้เป็นแบบบ้านเล็กๆบ้านไม่ต้องใหญ่แต่เป็นกรงนอนกับสิงโตเพราะอยากนอนด้วยกันเลย
นั่นแหละ
เหมือนบ้านพักตากอากาศเงี้ยเหรอพี่
นอนกับสิงโตนอนกับมันมีแอร์ทำแอร์ไอ้นี่น้องไม่ต้องจ่ายให้พี่นะเดี๋ยวพี่จ่ายเองหรือน้องจะจ่ายให้พี่ด้วยไอ้สร้าง
อ่า พี่จะเอาที่ผมแล้วพี่ยังจะเอาเงินพี่อ่ะ
ให้บ้านพ่อบ้านพ่อที่มึงนอนเนี่ย
อ๋อไอหลังนู้นเหรอ
ไอ้โรงที่ว่าคุมรถอะ
เอ้ย renovate ไหม renovate ไหม
รีโนเวท 10 ล้านเอาไม่อยู่
ไม่เพราะพี่เจอแล้วริมน้ำสวย
ริมน้ำ
ริมน้ำมีเต็นท์นะแล้วก็พี่จะขุดบ่อเล็กๆบ่อเล็กๆคือ
อ่า
มาเลี้ยงปลาดุก
เล่นน้ำกับสิงโตครับ
อ๋อเหรอ
สิงโตต้องมีบ่อน้ำด้วยเหรอ
เล่นน้ำมีบ่อน้ำนะครับ
แล้วบ่อใหญ่อ่ะ
บ่อใหญ่ตอน30
ไม่เกี่ยงถ้าไม่กลัวมากระโดดแล้วมันขึ้นฝั่งนู้นอ่ะไม่เกี่ยงนะ
แต่ว่าอันนี้มันจะเกี่ยงนิดนึงเพราะว่ามันลึก 30-40 เมตรบางทีสิงโตมันอาจจะไม่จมแต่คนมาตามมาจม <laughs> มันลึกก็เลยจะขุดบ่อประมาณนึง
เดี๋ยวสิงโตจมอีก อ๋อ อ่า
บ่อประมาณนึงแล้วก็เลี้ยงปลาด้วย
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาคือทำคอนเทนต์ครับจับปลาด้วยกัน
เลี้ยงปลาดุก อ๋อ
จับปลา
โหเท่เลย
กับสิงโตครับ
สิงโตที่กินปลาพี่
จับปลาด้วยกันแล้วก็พี่ทำอาหาร
อ่า
สิงโตกินดิบๆนี่ภาพในหัวนะครับ
EP แรกก็จะเห็นนิกกี้กำลังแล่แบบไอ้นี่เลยนะโอมากาเสะนะ
บัง
EP ที่2คือต้องใช้มือแล้วหายไปข้างแล้ว
อีกมือไปแล้วควายหลังไว้
ไม่
แดกแล้ว
สิงโตตัวแค่นี้เองไหมเหรอ
ไม่พอมันขนาดนี้ก็คือมือมึงไม่ต้องอยู่แล้วล่ะ
อ่า
สัญญาว่าจะไม่ให้มันฝึกล่าจะไม่ให้แบบโยนไก่เป็นๆให้มันนะมันนะแมว
แต่มึงกำลังมึงพูดแบบมึงจะขุดบ่อปลาแล้วมันไม่หาอยู่ไอ้นั่นก็เรียกฝึกล่าหรือเปล่าเหี้ย
หาด้วยกันแล้วก็ทำอาหารด้วยกันไงทำเนื้อย่างทำคู่กัน
มึงนึกว่ามึงนึกว่าสิงโตเป็นดี
ผมย่างมันนั่งร
มึงนึก ว่าสิงโตเป็นดีเจภูมิไงมันต้องมาตกปลาสาระตั้มมันไง
อย่างปุ๊บนั่งรอปุ๊บโอเคกินข้าวกินด้วยกันมันกินเนื้อดิบผมกินเนื้อย่างจิ้มแจ่วนั่งด้วยกันพ่อลูก
ยอด
นี่คิดไว้นี่คือภาพในหัวประมาณนี้เองแล้วปีเดียวสัญญาครับปีเดียว
แล้ว
ถ้าไม่ไหวจริงๆ
ไปฝากเหมือนเดิม
เดี๋ยวติดต่อคุณสงกรานต์มารับไปอยู่สวนสัตว์โบนันซ่า
และที่ตรงนี้ทำมันเป็นล้านนะ
พี่ก็คืนพี่ให้หนูมาเลย
ไม่หมด
พี่ไม่เก็บตังค์หนูไอ้สิ่งที่พี่ตั้งไอ้บ่อปลาพี่ไอ้บ้านพี่พี่ไม่เก็บตังค์หนูครับพี่ยกให้หนูครับ
ไม่ ผมบอกพี่แล้วว่าไอ้สิ่งปลูกสร้างพี่เนี่ยทำเป็นแบบลอยชิ้นลอยเป็นน็อกดาวน์
น็อกดาวน์
น็อกดาวน์
คือพี่เลิกพี่ยกกลับเลย
โดนเหรอ
ใช่คือผมไม่ได้คิดค่าที่อะไรคือพี่อยากทำตามฝันผมสนองนี่ผ่าน
โอ้โหนี่ อุ้ยอุ้ย
ฟังแล้วนะ
กล้องเลยผ่านกล้องเลย
อุ้ย
คุณจะพูด
อุ้ย
ปากคุณจะพ่อยนะนี่คุณพูดไปแล้วนะ
อันนี้พูดจริงพูดจริงเ
ผมเห็น
โอ
ขาเรียก digital footprint
้
คนหมดเนื้อหมดตัวกับไอ้เรื่องคำพูดคนมาเยอะแล้วนะปากเป็น
โอ้โห
นี่ไง
เอกเลขเป็นโท
คือเราไม่ได้ไม่เสียกับสถานที่หมายถึงว่าพื้นที่อ่ะมันเป็นที่รกร้าง
ครับ
คือมีพี่นิกกี้มาช่วยแบบพัฒนามันดีอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่ผมได้สองคือเราจะได้เจอกันบ่อยๆ
ได้ ไม่แต่ว่าอันนี้คิดก่อนเพราะว่าเราก็จะทำทั้งทีแต่ว่าเราก็ต้องเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราไหวไหมเพราะว่าถ้าผมทำผมก็ต้องไอ้นี่ไง 3-4 เดือนแรกก็ต้องเลี้ยงคงแบบเลี้ยงที่บ้านพอโตขึ้นก็
แล้วก็มา
มาที่นี่
แต่ว่าแล้วระยะ 3-4 เดือนที่ไปเลี้ยงเนี่ยเราต้องมาเคลียร์ตรงนี้แล้วต้องปรับต้องอะไร
หรือผม มาทำก่อนมาสร้างรอไว้ก่อนดีกว่า
ต้องสร้างไว้ก่อนแล้ว
นะ
ก็ต้องสร้างต้องปรับที่มาแล้ว
สร้างรอไว้ก่อนดีกว่า
ต้องมีห้องแอร์เตรียมห้องแอร์ทำที่ปูหญ้าให้เขาวิ่งอย่างน้อยๆอ่ะพื้นที่อ่ะต้องขนาดนี้ตั้งดูด้วยตาแล้วก็น่าจะประมาณสักเกือบ7
โอ้แล้วก็ ทำแล้วก็
ไร่7 ไร่ 6-7 ไร่
ตัวเดียว ตัวเดียวนี่นะ
ปั๊มไหน
ไม้เผื่อมันโต
ปั๊มไหน
อ๋อ
6-7 ไร่
ไม่รู้ทำกรงยังไง
ไม่กูไม่ได้เอาเยอะ 6-7 ไร่ถือว่าน้อยนะสำหรับที่ตรงเนี้ย
ปั๊มบอกมึงยกไปทั้งนี่เลย
ไม่ 6-7 ไร่บัมไม่ได้เยอะ
งั้นเอางี้เอาไป50 ไร่เลย แต่เป็นพื้นที่น้ำ
งั้นกูเปลี่ยนเป็นเลี้ยงปลาทับทิมได้ไหม
ไอสัตว์ยังได้เงินกว่านะ
ปลาสวายปลาสวาย
กูปล่อยปลาทับทิมตัวเล็กๆได้ไหมแล้วกู
ไม่เดี๋ยวกูถามหน่อยมึงจะเอาไปทำไมไร่ 2 ไร่มันไม่มีประโยชน์มึงไม่สงสารนะเวลามันต้องการวิ่งอ่ะเพราะมันเป็นสัตว์ใหญ่มันต้องมีพื้นที่มันวิ่งนะ
ไม่อันนี้คุยก่อนสมมติเอาพี่เอาแค่ไร่เดียวแต่ถ้าพี่จะเอาวิ่งอ่ะพี่จูงออกมาแถวนี้ได้ไหม
อ่า อ่า
ไม่ได้
พี่ใส่สายจูงนะ
ใส่จูง
สายจูงพี่จูงได้
ไม่ได้เชื่อกูมึงต้องแต่ว่าเราอ่ะเราอาณาเขตแต่เราต้องมีพื้นที่ให้เขาวิ่งพื้นที่ของเขาเนี่ยอย่างน้อยๆ2-3
เหรอ ทำให้
ไร่เนี่ยต้องมีให้เขาวิ่ง
อยากเดินเอากล้องมาดูอีกทีได้ไหมว่าประมาณตรงไหนสวยได้ไหม
แต่
ได้เดินได้พี่
เดินได้ไหม
ถ้าพี่เดินไหวเดินเลย
มาเดินมาเลยมาโกมาเหนื่อยนะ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 ดูออกนะไอ้แจ็คทุบหลังนะอุ้ย
เอาสิงโตน้อยไปด้วยปะเนี่ยพี่ เฮ้ยโกบอยเหรอ เขาเดินตีกอล์ฟบ่อย
ถ้าทุบหลังนี่ไปตีมานะถ้าทุบหลังนี่ไปโกไปตีมานะเพราะเมื่อยนะเมื่อยนะไอ้แจ็คทุบหลังทุบหลังไอ้คนเรามีคนส่งรูปไปผมแล้วหน้าตาน่ารักเลยขึ้นรูปไปดู
ไอ้แจ็ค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  ใครอ่ะ
สิงโตน่ารักตัวแค่นี้
อ๋อ
มึงเชื่อกูดิสิงโตมันน่ารักของมันอยู่แล้ว
500,000ล่าสุดเนี่ยผมมาพี่สงกรานต์ผมจะไปดูที่แล้วนะพี่ลืมสัญญาหรือเปล่าเปลี่ยนเรื่องคุยนะพี่สงกรานต์อะ
คุณสงเคราะห์
สงกรานต์
อ๋อสงกรานต์อ่ะ
คิดอยู่ไง
สิงโตนี่มันต้องอยู่ด้วยกันทุกวันไหมพี่ไปเล่นกับลูกสิงโตมาใช่ปะ
คือแรกๆอะ
ไม่อยู่
ลูกไอ้นั่นอะ5 เดือนแล้วเชื่องมาก
โตเท่านั้นนะ
5 เดือนแล้วไอ้ตัวนั้นอะ
แต่มันเจอคนทุกวันป่ะพี่
แต่ไอ้ตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวที่ใจดีเพราะปกติสิงโตมันเขาบอกว่าแบ่งเป็น2แบบ
อ่า
มันมีสิงโตเผือกกับสิงโตสีน้ำตาล
อ่า
สีน้ำตาลจะซนกว่าดุกว่า
อ่า
แต่สิงโตเผือกเหมือนมันมียีนไอเนี่ยมียีนเขาเรียกว่ายีนอะไรยีนด้อยแล้วก็ตามกฎหมายอ่ะสิงโตเผือกอ่ะมนุษย์สามารถเอามาเลี้ยงได้เพราะว่าเราสามารถแยกมันออกมาจากธรรมชาติได้เพราะว่าปกติเนี่ยสิงโตพอมันเกิดมาก็บอย
ครับผม
นี่ผมศึกษามานะเขาบอกว่าแม่มันเนี่ยจะเอาลูกมันไปพรางตัว
ครับ อ่า
แต่สิงโตขาวเนี่ยจะพรางตัวไม่ได้เพราะว่าสีมันจะเด่นออกจาก
ใช่
อ่า
สีอื่นแล้วมันเป็นอันตรายเพราะว่า
ใช่ มันอันตราย
จะมีสัตว์อื่นมากิน
อืม
มนุษย์ก็เลยสามารถแยกออกไปจากแม่ได้
อ่า
นี่ไปศึกษามา
นี่ไปศึกษามา
แล้วสิงโตขาวก็จะไอ้นี่กว่าใจดีกว่าน่ารักกว่า
ก็คือพอมันโตนิดนึงจะไปเลี้ยงที่บ้านก่อน3 เดือนแรก
นอนบนเตียงกัน
3 เดือนแรกคุณจะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมน้องไนล่าหายไป
นี่
เข้ามาดูนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ้าทำไมจำเป็นต้องนิกกี้จำเป็นต้องมีติดชายน้ำเพราะอะไร
Sea view ครับ
ด้วย lake view lake view
ไม่ได้มีเหี้ย
อ๋อ lake view ครับ
lake view อันนี้เป็นบึง
lake view ครับบอยครับ บึงครับ
แต่ก็บอยเห็นด้วยนะเพราะว่าหนึ่ง
ลมเย็น
อากาศ
ใช่
เพราะว่าน้องมันเป็นสัตว์มีขนมันเพราะฉะนั้นมันต้องมีอากาศที่แบบคอยช่วย
ลมเย็นลมเย็น
ที่นี่ลมอย่างงี้ทั้งปี
หน่อย กลางวัน
กลางวันก็
ร้อนไหมกลางวันร้อนไหม
มีลมแต่ว่าแดดขึ้นอยู่ที่แดดประเทศไทย
แต่เราก็ต้องขึ้นหลังคานิกกี้ก็ต้องขึ้นหลังคาให้มันแบบ
หลังคา
ต้องมีหลังคาผ้าใบ
กันเขาหน่อย
ใช่
หลังคา
ไม่เป็นหลังคานี่เลยเป็นหลังคา
หลังคา
metal sheet ที่แบบบุกันให้น้อง
อ่า
นี่เลย
แล้วก็อาจจะต้องติด
บ่อ
พัดลมไอ้น้ำ
พัดลมไอน้ำเพื่อให้รักษาอุณหภูมิน้องตลอดเวลา
แล้วบ่อเนี่ยพี่ทำบ่อนี่ทำบ่อแล้วแบบกั้นเหมือนไอ้สี่พันวาน้องเห็นปะบ่อที่เป็นบ่อปุ๊บเป็นบ่อน้ำใช่ไหม
อ่า
เล็กๆแล้วก็ปุ๊บเป็นบ่อแล้วก็เป็นวิวอะไรเนี้ยจะเป็นบ่อน้ำเป็นสิงโตพี่อะต่อไปผมอาจจะปุ๊บคนลูกค้าเยอะละคนอาจจะแบบมาทางคุณบัมขาไอ้มุมตรงนั้นที่มันดูแบบตรงนั้นใครอยู่อ๋อพี่นิกกี้กับสิงโตอยู่โอ้
อ่า
โอ้โ
เท่เลยแล้วผม
อ่า
หเท่นะ
ก็นั่งกันตรงนั้นอะแล้วก็กินเหล้าคนเดียวกับสิงโตอะ
แล้วก็คุยกันสองคนสิงโตกันแล้วนั่งชนแก้วกัน
มุมแล้วก็คุยกันสองคนแล้วก็ ปุ๊บ
มึงเพ้อแล้วนะมึงเพ้อแล้วทั้งนั้น
อะไรเงี้ย เหรอ
มึงเพ้อแล้ว
เป็นไงปั๊ม
ความฝันลูกผู้ชายพี่
นี่
เอาส่วนหนึ่งที่อย่างนี้ก็ได้ถ้าตรงนี้มันจำเป็นต้องแหลมจริงกันในส่วนนี้ไปเลย
อ่าครับ
คุณก็ได้ manage คุณก็ได้จัดการได้
ครับ
ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นิกกี้ก็ต้องระวังอย่างอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของไฟฟ้าน้ำคุณจะไม่มีแน่คุณจะดูดน้ำนี่ใช้
น้ำเข้าไหม
น้ำเข้านี่คือน้ำประปา
น้ำ
ไม่ต้องหาเลยมึงต้องดูดน้ำจากนี่ใช้
ไม่ได้ไหม เหรอไม่มีเหรอ
แต่บ้านเดียว อย่าไปซีเรียส
ไม่มีน้ำประปา
บ้านเดียวแค่เราซื้อตัวกรองเราซื้อตัวกรอง
ไวไฟ อะ ไวไฟทำไง
มือถือมีอยู่แล้ว
ไม่ไวไฟด้วยสิ
เอ้ย มันโยงได้พี่
หรือมึง
โอ้ยยังได้
มันโยงได้
ให้กูติดต่อที่พี่ที่อยู่ดูไบไหมเอาปาลาป้าส่งมาทางนี้ยิงจานรับดาวเทียม
อันนี้เดี๋ยวไอ้นี่คือเขาเรียกว่าเป็น EP 1จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงสิงโตเพราะ
มาดูก่อนศึกษาที่
มาดูก่อนมาศึกษาก่อนเดี๋ยวขอไปออกแบบก่อนวางแผนแล้วก็คุยกับตัวเองก่อน
ให้เขาไปดูคลิปของไอ้
ไม่พอสิงโตพร้อมแล้วมีคนส่งมาให้ผมแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปเอา500,000แต่ว่ารบกวนจบคลิปฝากโทรหาคุณสงกรานต์หน่อยเพราะว่าเหมือนเริ่มแบบลืมๆไปตอนนี้
ตกลงก็ขาย500,000
ไม่ที่อื่นถ้าที่อื่นนะตัวละ500,000
ไม่เอาเอาสงกรานต์ดิ
ถ้าคุณสงกรานต์นะฟรีแต่ว่าพอบอกว่าพี่สงกรานต์ผมดูที่แล้วนะเหมือนเปลี่ยนเรื่องคุยนิดนึง
ลืมแล้ว
พี่สงกรานต์
ไม่ตัวที่เขาจะให้มันโตแล้วเปล่าพี่
อะ
ไม่เขาออกทุกปีเขาออก
อ๋อเหรอ
จะออกตัวแค่นี้ตัวแค่นี้เลย
อ๋อไปถึงว่าสิงโตนี่มัน
เขามีสวนสัตว์
เพาะในไทยเหรอ
ออกลูกตลอดใช่
เขาเพาะเลย
คนในไทยเพาะเต็มเลย
เอาแสดงว่า
มาถูกกฎหมาย
ใบอนุญาตมีใดๆมี
เผลอๆในอนาคตผมอาจจะทำฟาร์มสิงโตด้วยซ้ำตรงเนี้ย
เพาะสิงโตขาย
เพาะสิงโต
ภาระอีกเลย โตเปลี่ยนจากเลี้ยงควายไปเลี้ยงสิงโต
ไม่แล้วก็พี่โต้งต่อไปก็คือเปลี่ยนจากอาจจะขับรถไม่ต้องแล้วมาเฝ้าสิงโตแทน
กับเมีย
กับเมียพี่ตูน
ตูนไหมเอาตูนมาอยู่หรือเอาคนอื่นไหมเอาสาวเกาหลีไหมสาวเกาหลี
ต้องสาวเกาหลี
ค่ำมานะโอเค มาสรุปกันนะครับก็ผมว่าถ้าโกบอยเสนอก็มุมนี้แหละเพราะตรงนี้มันเป็นแหลมใช่ไหมครับ
อันนี้ ไม่ใช่ไทยหน่อย
ได้เลยครับ
นี่นี่
ถ้าเกิดใครไม่เชื่อมองมุมโดรน
มุมโดน
เปิดมุมโดรนได้ดูเราจะเป็นโซนแหลมนิกกี้ก็จะมีกระต๊อบหรือเป็นเรือน
นี่ กระต๊อบครับกินเหล้าครับตรงนู้นครับ
นั่งสบายๆแล้วก็กั้นพื้นที่หน่อยเท่าที่ดูในสายตาเนี่ยตรงนี้ก็ประมาณ 4-5 ไร่
ดื่มคนเดียวครับตอนคืนกับสิงโตครับ เดี๋ ยวพี่เรียกเด็กเอ็นมาได้
อ๋อ
เด็กเอ็นมาได้น้องก็บอกเมียว่ามาอยู่กับพี่เพราะว่ามาอยู่สิงโตไม่ว่าอะไรเด็ก
เอาเนี่ยพี่พูดเข้าคลิปเนี่ยผมมาไม่ได้แล้ว
แต่เมียบอกว่า
อ่ะโอเคไม่เป็นไรนี่จุดเริ่มต้นแล้ว FC มีความคิดเห็นยังไงกับความฝันผมนะ
ครับ
คอมเมนต์มาได้เตือนอะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่ามีแค่ความฝันว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์กับสิงโตเฉยๆเพราะว่าฝันมานานแล้วอยากลองดูว่าความฝันนี้ผมทำได้ไหม
ครับ หรือใครมีความรู้นะครับหาความรู้ให้กบอยหน่อยว่าตัวสิงโตวงจรชีวิตเขาอายุเท่าไหร่เขากี่ปีเพราะจะได้ให้นายน้อยมันคิดได้ว่า
search เลยไหมไอ้สิงโตอายุ
อา
อ่ะเดากันสิ
ยุไข
ผมว่า20ผมเดานะผมว่า20อ่ะ search มา
โกก็ว่านั่นแหละประมาณ15
ผมว่า 20
18 20ประมาณ
อายุ
ไม่น่าจะเกิน20ปีอะเพราะว่าวงจรมันเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมันใช้กำลังเพราะพวกนี้อายุมันจะสั้น15ไม่เกิน
10 17มากสุด
15 16
เห็นปะล่ะ
21ถึง21
ประมาณ 20 ถ้าเลี้ยงในกรงนะครับพี่ ถ้าเลี้ยงในกรงประมาณ 20 แต่ว่าถ้าตามธรรมชาติ 10 ถึง 14
อ๋อแปลว่าเราเอามันมาเลี้ยงเพราะว่าเราต้องการยืดอายุขัยมัน
ใช่
แหมมันเป็นทางไปหมด
พอสิงโตปุ๊บพอคิดดูปุ๊บจบอายุขัยสิงโตผมก็อายุ50ก็เท่าโกบอยไอ้ยังออกไปจีบหญิงได้50ยังไม่จีบหญิงได้
กูเป็นแบบดีตีกอล์ฟอย่างเดียวอย่าไปจีบหญิงอย่าไปนั่นหญิงไม่เอาแล้ว
โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่จัดไม่อะไรมาให้ซะแล้วเอาดีดีกว่าไปกินข้าวดีกว่าเพราะว่าที่นี่มีร้านลับด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้โกไปถ่ายกินกับโกด้วย
กินกับโก
กินกับโกด้วยโอ้แล้วกินกับโกต่อไปอ่ะมีสิงโตมาออกด้วย
ครับ ขยันเดินจังเลยคุยตรงนู้นก็ได้อีกแล้วก็เดี๋ยวใช้โดรนบินเอา
ออกรอบไหมเอาไหมโกเอาไหมผมบัมลุมโกไหมกล้าเปล่า
โอ้ยตอนนี้เห็นสกอร์นี่ 70 เต็มๆนะ
แต่คุณต้อง ให้ลุมอ่ะเพราะว่าคุณตีดีเอาไหม
นี่ตอนนี้อ่ำอมรินทร์บอกว่าขอเดี่ยวใส่เดี่ยวผมแล้วนะ
เอาเหรอ
หัวใส่เดียวนี่หมายถึงกอล์ฟครับ
อ่ำอมรินทร์
ต่อย
ต่อยกัน
<laughs> ต่อย มันเขี้ยว
สู้ไม่ได้ปากดีนะ
ไหมโกคุณคนเดียวไหมผมไปบัมลุมกล้าไหม
ได้พูดได้อยู่แล้ว
กล้าไหมล่ะ
สนามไหนอะ
โถบาย
ลุมนะ
ได้
เอาเบสบันนะ
เอาเบสวันอย่างเดียว
อ้าวได
สนาม้ไหนอะ
เหมือน
แล้ว
partner
กูตีอะเหมือนกูสู้ไอ้บัมอะ
อ้าวนี่เขาบอกว่าพี่กระจอกเนี่ย
ก็เอาหมูอย่าพูดอย่างนั้น
เอางี้แล้วเอางี้เลยแล้วคุณเอาเด็กน่ารักน่ารักมา3คนเป็นแคดดี้แล้วใครแพ้คือไม่ต้องเสียตังค์แต่ว่าจ่ายค่าตัวให้น้องไป
ได้
นะเอาไหม
ได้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 
เอา
บัมคนหนึ่งนะ
อุ้ยดิวเลยนะ
ดิวนะ
เดี๋ยว
กล้องไทยแล้วนะรับผิดชอบ
ลุมนะลุมนะ
ได้ครับเอ้ยผมสนใจติ๊กก๊อฟอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวตะกุกตะกักไอ้จัดตะกุกตะกัก
เอาติดอ่างนะติดอ่าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นเมื่อกี้ตื่นเต้น
โอเคนะครับแวะดูที่เลี้ยงน้องเสร็จแล้วนะครับเราก็มากินร้านลับนะครับที่น้องบัมบอกว่าอร่อยมากนะครับอยู่ตรงข้ามอนุบาลไผ่ทวิทยอะไรวะ
ไทยอะไรวะผัดไทยผัดไทย
ไผ่ ผัดไทย
ผัดไทย
ผัดไทยวิทยากูอ่านไผ่วิทยา
ผมก็เลยอ่านตามพี่เลยอ่านไง
ไทยวิทยา
ไทยครับพี่
เอามาร้านปกติสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ครับ
อ้าวเอ๊ะชื่ออะไรเนี่ย
อ้าวใครอ่ะ
นิกกี้ครับนิกกี้
สวัสดีครับแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีลูก
สวัสดีครับมาปั๊มทำไมถึงพาไปกิน
ร้านนี้อ่ะเป็นร้านดังมากแบบไม่ได้ดังแบบขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าคนท้องที่เขาจะพา
รู้ว่าอร่อย
อร่อยมาก
เมนูแนะนำมีอะไรน้องที่นี่ มาดูอะไรแม่อะไรแม่จ๋า
น้ำพริกเผาผัดผงกะหรี่
เอา
อะไรดี
น้ำพริกเผาก็ได้ให้ต้องให้กินกับโกสั่งหน่อยกินกับโกสั่งอะไรโกเมนูอะไร
เต่าบินสั่งเมนูแนะนำเลย
กินกับโกวันนี้จะมาแนะนำเต่าบิน
วันนี้นะฮะถ้าใครมาร้านนี้นะครับแนะนำแวะหยอดเต่าบินสักนิดนึงก่อน
เครื่องดื่มไปเครื่องดื่ม แม่แนะนำหน่อยแนะนำกินกับโกหน่อย อินเสิร์ตไม่แต่ตอนทำอาหารนะครับแต่ว่าตอนกินกินกันไวจัดเลยเพราะว่าไม่ได้ถ่ายเลยไปดูได้กินกับโกถ่ายอยู่
ไม่พนักงานน่ะเนี่ยพนักงานไม่ถ่ายอะไรเลยพอถึงเวลามันคงหิวอะ
แดกอย่างเดียวอะไม่เอาเลยไม่กล้องอร่อยมาก
อร่อยไหม อร่อยนะ
อร่อยไหม
นะครับอ่ะก็วันนี้นะครับหนึ่งวันนะครับมาดูที่นะครับที่จะมีความฝันว่าอยากเลี้ยงสิงโต
ยืนยันกับกล้องอีกทีนึงว่าคุณให้ที่เขาแน่นอน
ให้ครับพูดแล้วพูด digital footprint เลยคือให้พี่ยกมาตั้งเลยเอาสิงโตมาเลย
แล้วเรื่องความลับที่คุยกันที่สนามกอล์ฟจะไม่ถูกเปิดเผย
ได้ครับเดี๋ยว
มีความลับอะไรกันวะ
เดี๋ยว
แล้วกูไม่ได้อยู่ด้วยเดี๋ยวกูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย แล้ว
แคดดี้สวยแล้วดิแคดดี้สวยแล้วดิ
โอ้ยพัดสวยทุกคนอ่ะ
เบอร์ดี้ละพันพา500อ่ะ
โอ้ยไม่พี่พูดไปเนี่ยเขารู้ว่าเขาถือตังค์เขาให้ตังค์ไปเดือน 3,000
เวลาเขาไปตีกอล์ฟทีนึงเขาขอตังค์กี่บาทกี่บาทออกรอบทีนึงเขาขอตังค์น้องกี่บาท
3,000
เอาแล้วไปเอาจากไหนจ่ายวะ
ยืมพี่ไง
ถามหน่อยดิอยากรู้ครับชีวิตมีครอบครัวแล้วเป็นไงบ้างเผื่อคุณจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้นายน้อยผม เป็นไงบ้างชีวิตครอบครัว
หลังจากแต่งงาน
หลังจากแต่งงาน
จริงๆอะผมกับเฟิร์มเนี่ยเหมือนแทบจะเหมือนเดิมเพราะเราเป็นเพื่อนหมายถึงว่าคุยเป็นเพื่อนอะไรเป็นเพื่อนใช้ชีวิต
คุณเอาเพื่อนเอาพ้องเหรอ
เป็นคนเอาพวกเอาพ้อง <laughs>
เริ่มจากเพื่อนไง เริ่มจากเพื่อนจะได้รู้นิสัยกันก่อนใช่ไหม
เหมือนการใช้ชีวิตเหมือนเพื่อนมากกว่าไม่ต้องคอยมาเอาใจไม่ต้องอะไรอย่างงี้มากกว่าเหมือนสนิทกันรู้ไส้รู้พุง
ครับแต่คู่นี้ยังไงก็คบนานเพราะว่าน้องน่ารักน้องน่ารักแล้วก็ปล่อยให้ปั๊มไปตีกอล์ฟตลอด
ไม่ใช่ที่ปล่อยเพราะว่ามีน้องแล้วไงมีน้องก็ต้องปล่อยแล้วตัวเองต้องรัก
ที่ก็น่ารักเพราะว่าก่อนจะไปตีกอล์ฟก็ต้องไอ้ซักผ้าซักผ้า
ล้างจาน
ซักผ้าอะไรเงี้ยแล้วโอเคไหมวันหนึ่งถ้าเกิดมีลูกกันแล้วแฟนไม่กลับบ้าน5-6 วันเหมือนโกบอยที่ไม่กลับบ้านเลยไปทำไม่สมมติเลยว่าถ้าเกิดว่า
แล้วคุณไม่กลับตอนไหน
แซวว่าวันหนึ่งถ้าไปตีกอล์ฟเลยได้ไหม
2 วัน
ทำไมอ่ะ อ้าวพี่นิกกี้เลี้ยงบอกพี่นิกกี้ให้ไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ยให้ไหมให้ไหมนี่พูดเลย
ได้ไหมสมมตินะ
พี่นิกกี้ขอให้ไปขับรถให้พี่นิกกี้อย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันได้ไหม
ทำไมน่ารักขอให้น้องคบกันนานๆแล้วก็จะมีลูกแล้วนานๆ
แต่ว่าไม่ได้ดูต้นคลิปให้นี่ไปขับรถให้พี่นิกกี้ไอ้ตัวนู้นยังค้ำอยู่เลยนะ ยังค้ำอยู่เลยนะ ไอ้เฮียเนี่ยสอนทั้งนั้นอ่ะยังให้ไปกันอีกเหรอ
ไม่เมื่อก่อนในสมัยก่อนเนี่ยเวลาปั๊มพิมพ์มาปั๊มปุ๊บเขาจะทักเลยสนามไหนพี่
อ่า
สมัยก่อนทักเลยปั๊มสนามไหนพี่แต่เดี๋ยวนี้ปั๊ม ที่ไหนดีพี่
อ้าวเรามีอยู่
ไม่มีสนามแล้วสนามมันหายไปแล้วนะ
พิมพ์ตกพิมพ์ตกพิมพ์ตก
อ๋อโอเคโอเคหยอกเล่นนะน้องนะ
ครับ
อาจารย์แล้วก็ FC ถ้าเกิดมีความเห็นยังไงเรื่องสิงโตก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะว่าเรามาดูที่ก่อน
หรือใครนะครับอยากมาช่วยเรามาดูนะครับมาที่นี่ได้แล้วก็ไปได้มาอุดหนุนกินกาแฟด้วย
ครับฝากด้วยครับ
เลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฝากใหม่
SWT Land Camp ครับก็คือเป็นลานกางเต็นท์มีคาเฟ่มีห้องพักเข้าไปดูรายละเอียดที่เพจแล้วกัน
ได้
โอเคนะครับก็ FC ครับฝากคอมเมนต์เยอะๆนะครับแล้วก็ subscribe ด้วยโอเคแล้วก็ไปดูด้วยกินเดโก TikTok กินเดโกคนตามถึงแสนยังตอนนี้กินเดโก 50,000เหรอก็เดี๋ยวต่อไปที่ทำโอ้ไม่ทำอาหารการอาหารด้วยล่ะใน
ครับ ครับ 50,000นะ ทำแค่เดือนไหว
YouTube อันนึงแล้วก็พ่วงกินเดโก
โอ้โหกว่าจะได้คิว
ใน YouTube อันนึง
กูนี่ละยกกองไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วโอ้ย
อะไรนะ คิวอะไรคิวอะไร
โอ้ย
อะไรนะ
เหนื่อยใจ
กินอะไรกินอะไร
มึงไปคุยกันรถดีกว่า
กินอะไรคิวอะไร
กูเนี่ยให้กองมึงไปหลายรอบแล้วไอ้กินกับโกกูเนี่ย
อ๋อ
มันต้องดีไซน์มาถ่ายกันเองกูถ่ายกูเองตัดต่อกูเองแล้วตอนนี้
สมมติจะกินโกปุ๊บมีเอาน้องผู้หญิงมาออกด้วยได้ไหม
ก็ได้อะแต่ต้องไม่ใช่ไอ้คนนั้นอะ
ไอ้วงแตกไอ้สัตว์ไปมาคลิปมาคลิปไปเจอกัน แล้วก่อน
ขอ ถ้าได้ขอเป็นไลฟ์สดคู่มึงเลยเพราะว่ามึงอะกูรู้เวลาตัดคลิปเนี่ยมึงจะเอาเรื่องดีๆเข้าตัวแต่ถ้าไลฟ์สดเนี่ยมึงไม่มีโอกาสตัดกูแน่
ได้ ฝากกด sub ด้วยนะครับ FC โอเคบ๊ายบาย
<laughs> เปลี่ยนเรื่อง
ครับผมครับ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง